ตะหลิวอยู่ไสล่ะตะหลิวอยู่ข้างนอก ไข่ชุบมะเขือยาว โอ้โห โอ้โห เนี่ย ถ้าเด็กเขาไม่กินข้าวด้วยไอ้ผักใช่ไหมพี่น้อง เราก็ต้องใช้วิธีนี้ให้เขากินผัก ชุบแป้งทอดเขาจะได้กินข้าวกับผักให้เรา ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่กินผัก เราก็ต้องใช้ผักแบบนี้ ชุบมะเขือ <coughs> เวลาเอาจานมาใบหนึ่งเด้อมาใส่กับใส่ข้าวกับอัน ใส่ข้าวกับไอ้แม่กินสองใบก็ได้ลูกสองใบแม่ลืมแม่หยิบมาไม่พอแม่รีบเมื่อกี้นี้
นาฬิกาบ่อยจนไปตุ่มเลย
นั่น ใส่ลงไป ใส่หลายๆยามนอนก็อย่าสิถอดก็ถอดติล่ะบ่ต้องใส่มันเป็นตุ่มนั่นเอาใส่กระเป๋านักเรียนไป ตอนเที่ยงจะใส่ตอนมันเป็นตุ่มนั่นใส่นาฬิกาจนแขนเป็นตุ่มเลยนาฬิกาดิจิตอลเพิ่นนี่โอ้โห ฟูน่าอร่อยมากเลยนะลืมนดู สวยนะเนี่ย สวยนะ สวยไหมคะเอาจานกับช้อนมา
อันนั้นเป็นระบายสีอะแล้วอันนาพูทำสี
กินข้าวอิ่มเขาไปอาบก็แล้ว นั่นสวยสุดงามๆบาทนี่เออ ได้ยังสั้นที่ละบาทนี่ ปลาหมึก ทอดปลาหมึกต่อจ้า ปลาหมึกไข่เจียวจ้า
ป้าบอกว่าป้าเอาอันนี้ให้กล่องหนึ่ง แต่ว่าให้กินเล่นกินแต่ไข่เจียวไข่เจียวเดี๋ยวหอม ป้าบอกว่ากินไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวก็หอม
หอมจังไดทั้งปลาหมึกทั้งหมูเต็มตู้อยู่ ผู้ใดสิกินดีเท่าข้าวหอมในโลกนี่บ่มีดอก เด็กน้อยก็ต้องกินไข่ตัว ไม่รู้เหรอว่าไข่มันสร้างกล้ามเนื้อน่ะ กินแต่ไข่อย่างเดียวได้ยังไงล่ะ
ป้าเตรียมของมันแล้วนะเขาเตรียมแล้ว
ปูปลาตั้งเยอะแยะเห็นบ่นี่ปลาหมึกนี่
ไปอาบน้ำรอนะ
เออ ทอดปลาหมึกก็มี ปลากระป๋องก็มี แนวกินเต็มตู้ เด็กที่ไหนจะได้กินข้าวหอมไม่มีหรอก ก็ต้องกินไข่เด็กอ่ะไม่กินไข่หรือพี่อ้วนพี่นายดิมันโตเข้าไข่แล้วน่ะ ใครที่จะกินแต่ไข่ล่ะ พูดไปเนาะ ก็มีอย่างอื่นด้วยตัว มีไข่กับปลาหมึก ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> เอา <coughs> เมื่อคืนไปเที่ยวสนุกไหม เห็นอะไรมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกอะตาทินจ่ายเงินให้เขาบ้านผีสิงหนูสองคนได้เข้าหนูบอกให้ตาทินเข้าไปด้วยแต่ตาทินไม่ยอมเข้าไปก้าวหนึ่งเลยออกมาเพราะกลัว
อ๋อ เข้าไปในบ้านผีสิงเข้าไปเที่ยวมาเมื่อวานนี้พี่น้องอ่ะ
แต่พอ